วัสดีครับ กระผมซินแสหมิง หรืออาจารย์พงศ์สดายุนาคทอง ที่ปรึกษาในด้านศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยโหงวเฮ้ง Astrology อิทธิพลของดวงดาวและอิทธิพลของตัวเลข ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆแฟนเพจแฟน YouTube ที่น่ารักของผมทุกท่านอีกเช่นเคย มาในครั้งนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องราวอันเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ เพราะเป็นเรื่องเกี่ยวเรื่องของความมั่นคงในชีวิต เรื่องเงินเงินทองทอง และจะบ่งบอกถึงเคล็ดลับต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องของการทำให้เงินเพิ่มพูนงอกเงยขึ้นทุกๆ12 ทุกๆราศีทั้ง 12 ราศีเลย นะครับ มาในครั้งนี้จะเป็นของชาวลัคนาราศีธนู ชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยนะครับ เป็นผู้ที่มีหลักการและมีกฎเกณฑ์ชัดเจน เป็นผู้ที่มีเป้าหมายที่แน่นอนเหมือนกับคนที่โก่งธนูแล้วยิงเข้าเป้าหมายนะครับ และต้องการให้สำเร็จบรรลุผลด้วยตัวเอง เชื่อมั่นในตัวเองสูงมากกว่าชาวราศีอื่นๆ เหมาะอย่างยิ่งที่จะเริ่มต้นการบริหารการเงินด้วยการตั้งเป้าหมายไว้ล่วงหน้า และทำตามแผนที่วางไว้ไม่ว่าจะเป็นการ วางเงินลงทุนลงในหุ้น กองทุนรวม หรือสินทรัพย์สิ่งเสี่ยงอื่นๆ ที่ได้ผลตอบแทนสูงสูงเพื่อบรรลุเป้าหมายที่วางไว้ไงล่ะครับ ชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยผมเห็นมาเยอะเลย เขาจะไม่ปล่อยให้ตัวเอง จะต้องมีปัญหาในเรื่องการเงินนะเขาจะ มีการวางแผนวางแผนต่างๆ ที่ค่อนข้างที่จะแน่นอน นะครับ เขาจะไม่ต้องจะไม่คือจะไม่รอให้ช็อตเงินก่อนแล้วค่อยมาแก้ปัญหา เขาจะมีแผนมีพล็อตมีแผนงานของเขาที่แน่นอน และนี่คือ สิ่งที่เป็นสิ่งพิเศษสัญลักษณ์พิเศษของชาวลัคนาราศีธนู ขอให้ชาวลัคนาราศีธนูจงมีความสุขร่ำรวยรุ่งเรืองทุกท่าน กับผมซินแสหมิงหรืออาจารย์พงศ์สดายุนาคทองขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ